ภิกษุทั้งหลาย อนึ่ง บุตรพึงสถาปนามารดาบิดา ในราชสมบัติ อันเป็นอิสราธิปัตย์ ในแผ่นดินใหญ่ อันมีรัตนเจ็ดประการ
ของนักเรียนนะคะ ดังนั้นเราเห็นว่าพระสูตรเนี่ยนะคะก็ การท่องพระสูตรเนี่ยค่ะก็เหมาะที่จะนำเข้ามาใช้กับ นักเรียนนะคะ เพราะว่าเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนเป็นอย่างยิ่งนะคะ
พ่อแม่ก็ถามว่าอันนี้ลูกต้องท่องทำไม ท่องเพื่ออะไรเพราะและมีประโยชน์อย่างไรหนูก็บอกว่าอ๋อท่องเพื่อแบบว่าให้เราได้จดจำไปใช้ในชีวิตจริงของเราให้เรามีความประพฤติดีดีงามในสังคมของเรา
ใจสำคัญ ของการเรียนการสอนเลย ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น สอนให้คนทุกคนเป็นคนดี และสอนให้ทุกคนนั้น อยู่ในศีลในธรรม ซึ่งก็ตรงกับในชีวิตประจำวันเรานั้น เด็กนักเรียนก็ควรที่จะต้องเรียนรู้ แล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ในแต่ละเช้า จับไมค์ก่อนเป็นคนที่จับไมค์ท่องมาปุ๊บพาเพื่อนท่อง เราก็ เขาก็จะแบบเตรียมตัวเราไม่ได้พระสูตรนี้เราก็คือเอากระดาษขึ้นมา
ขอกล่าวย้ำกับเธอว่า เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายของเราเลย
ที่จะต้องใช้สมาธิจะต้องจดจำใช้สมาธิในการท่องทำให้เขาเนี่ยมีสมาธิมากขึ้นนะคะ การเรียนก็ทำให้การเรียนของเขาเนี่ยนะคะการจดจำของเขาดีขึ้น
พระสูตรที่เราเคยท่องๆมาเนี่ย มีประโยชน์มาก เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ทธาให้มีศรัทธา ที่มีจาคะให้มีจาคะที่ไม่มีศีลให้มีศีลที่มีปัญญาให้มีปัญญาอย่างนี้แสดงว่าลูกคนนั้น ตอบบุญแทนคุณบิดามารดาได้อย่างถูกต้องตามหลักทางพุทธศาสนา
จะได้รู้ค่ะว่าพุทธเจ้าได้สอนอะไรแก่เรามั่ง ได้สอนเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องการตอบแทนคุณพ่อแม่ เราก็ได้นำเอาไปปฏิบัติในใช้ชีวิตแล้วก็สอนคนต่อไปค่ะ
แล้วคำสั่งสอนของพระองค์นั้น ก็ยังคงทนทันสมัยอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้